โลรถไม่ไงเอ้ย เอ้ยพี่น้อง มากลมัน กลสุมือสุมือจังสิละพี่น้องเอ้ย พุ่มใหม่ปลาใหม่มื้อนี้บ่ทันปลาไผ่ ไปเรื่อยๆจักสิพอปลาไผ่หรือบ่มื้อนี้ จักสิหอดบ่หอดก็กลไปเรื่อยๆพี่น้อง
ภาษีเก่งนั่นโฮมบ่เอาดอก
มาหลุนน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องมาหลุนน้ำปลาควร หลุนหัวมันมื้อนี้สิได้หัวใหญ่บ่ ไปโอ้ได้คู่หนึงเลยติแม่ใหญ่โอ้ยเริ่มแหลกแหกมันโอ้
สันไหม ลกหาหมองจริงไว้ก็เธอจะถางไปถางยังเขาบ่เห็นจริง
นี่ พุ่นพ่ออาโลแล้วว่าสัน ใส่
เทิงเทิงโคกไหม
เทิงโคก
เออ
อุ้ย
อุ้ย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 ดึงมาหลุดไว้แค่น
ว้าย
เฮ้ย
ว้า ย
เฮ้ยนอกโคโลอยู่
โอ้
มันถือกันน้อยบางนี้นี่
ย เออตกพง
คนแจกแจกค่อยๆมามามานี่ค่อย
เออเออ
หำหำ ตุ้งตุ้งตุ้ยตะลุยกุยกุ้ง มา เออเออ
บักฮาในเด้อแพ้กับเสือเด้อ
ฮะ
อยู่ไสอีก
แล้วก็เสืออยู่ใส่
เห็ดคอมันมา
ให้คนอยู่หลอดเบิ้งหามันมี
นู่นคือมันนี่
อุ้ย สับ หืม อืม โอ้ยมันหัวงาม อืม
ยาสี
ปาด
มันอยู่บ่ได้บุญ
มันหัวงามพี่น้องหมานหมานหมานเด้อมันให้หมานหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องเอ้ย ขอมล้อม กระเทียมบ่ซับแม่นบ่หัวหัวมันแม่นบ่ โอ้
ก็รวยอะไร
นอนอยู่ข้างใต้พุ่มใหม่เพิ่น <laughs> อ้าติงคือลายใส่หัวสิดกบ่นี่
นี่ไม้ต้นใหญ่ๆนี่
โอ้
เออ ยักษ์ส่วนเทิงใส่บ่ฮู้
หัวใหญ่บ่ล่ะ
ส่วนเทิง
ห่วย <laughs> เสียงมันใหญ่สีสับมันเฮ้อว่าซั่น <laughs> นี่หัวมัน
ใช้ได้นี่
เสียงมันใหญ่สีสับมันดังเออบัดนึง มันที่เป็นสายขมลมแข็มแหลม
ใช่
ขาวจินพูนยังวะ
ไอ้ส่วนบนของหัวมันนี่มันมองก็เทือน
ใจคน บ่เห็นส่วนบนมันบ่มันมืดเด้
มัน นี่จะมานอนโจโดอยู่
ติงมันนอนนี่อืม
เฮ้ยบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้
เออติงมันว่านั่น
ไข่เป็ดนี่นี่ไข่เป็ดนี่
เออบ่เห็นหูมันใกล้กัน
ไข่โท
เจสี
มาเนาะ สั่งมานึกว่าจ้า
เอ้ยเอาหัวมันขึ้นก่อน ใส่ อืม คนสวยหุยเลยพี่น้องซับ
หัวใหญ่หัวโดค่ะวันนี้ค่ะ
ซับหมูนี่ออกไป มันที่เป็นสายแนมบ่ค่อยเห็น หัวเพิ่น
ไว้มือดอก สอดมาสูง
อืม
รับไปมาเดี๋ยวเห็นจริงสอดแล้วอืมแต่นัดอยู่ภาพไป
ตัวนางสนัดบ่ คันบ่นางสนัดตัวกะเห็ดเห็ดผักๆนางเจ้าของกลขี้ดินออก
นั่งได้ว่านี่ก็นั่งนั่งย่อง ดีไหมไว้ดัก นั่งได้ดีอยู่สบาย
หัวมัน หัวจุกผลบางอย่างใหญ่
ที่ขับไปฟ้อง
หัว หัวบ่ค่อยงามมื้อนี้ มันดินทราย หัวเพิ่น แต่มันจกมองหันออกของมันแจงจังหน่อย
เออก็ไงข้างหน้าผมแม่ได้เรียกว่าเนาะ
อืม
ก็ไปเห็นหูกับมันทับผู้ยุ่น
สองหัวจ้านี่ เดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่าหลุม
นี่เงามัน
ก้นไปเรื่อยพอเงาไปเรื่อย
เสือมันหลายมันตาย
อืม อืม
เขาตายเลยนะเขาแช่น้ำ
เขาถม อืมนี่
ที่แล้วว่ามันบ่แช่มันบ่บ่
ออกมาแล้วหนึ่งหัว ต้องเสียวิธีใดนี่ หักบ่ อืม อืมนี่ ได้แล้ว นี่หนึ่งหัว อืม หัวที่สองพี่น้อง คู่หนึ่ง ได้หนึ่งคู่งามกำลังงามเลยพี่น้องหัวมัน กำลังพอดีพอดีเลยจ้า ได้อีกแล้วหนึ่งหัว <laughs> หัวมันเนี่ย หัวมันกลม กลมแล้วก็ขนเยอะด้วย เจออีกหรือยัง ลงหัวอีกไหม ลงเรื่อยๆหัวเป็นไงพี่น้อง อืม ก็เราแค่แหละไข่เป็ดไข่ไก่
ดีแล้วล่ะ
มีแต่ไข่เป็ดไข่ไก่นะจ๊ะ
จะได้หัวปลาจีนอยู่นะ
<laughs> ติ่งใหญ่ใหญ่ด้วยล่ะ
โอ้โหแล้ว
อุ้ยหัวยางงามเครือหน่อยๆคือได้หัวใหญ่แต่ใหญ่
เพื่อใหญ่เด้เครือหน่อยอยู่ใส่
บ่แม่นเครือหน่อย โอ้ตัวเครือใหญ่นั่นนะ
ล้างมันลื่นติงไขมันน้ำไป้ไปตีนมันจะโทษเอาติ
อุ ย หัวมัน
นั่น
โอ้โห
เจ้าหนาเจ้าหนาคนไทยเด้
งา งามกว่าข้างบนอีกนะ อืมมันมีไอ้หลวนเราขึ้นมาหนึ่งนี่ ปาดหัวเรา เงาโอโลเอเละ
นั่งรัดกันทั้งหัวไปติ
ก็ทางอีกแล้วค่ะนางหลัด
กะบ่รัดมาผุนมันบ่ได้ทางไปได้ได้กูว่ามึงก่อนแล้วกูไปจ่อมันก่อน
ทาง เจ้าดูโปงเนี่ย
โง่มันกะ
อ
แนมื
ม อุ้ย
ทางไล่นี่บ่ได้เกือบบ่ได้ได้ต้องค้วามเสียมทางคือมันขั้นแห้งแล้วคนก็คอยลงแลลงทางเด็กก็แล่นตกทางเด็กก็แล่นตกเกือบเกือบหมด
โอ อืม หัวงามจนว่าเนาะ อืม นี่แล้วครับท่าน สถานที่ หลายเงาอยู่ตัว
เงาอยู่
ไงปะเอาออกมาสู้
นี่เหรอเนาะ
โอ้ยไงแล้วเนาะว่าสัน
งามแม่บ่ใหญ่แห้งมันก็งามนั่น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 
อืม เอ
นี่นี่ห้องมัน้นี่ยาวโคอยู่นี่
ยงามยาวอาลาด ยาวอาลาดเลย
แต่ว่าสองเทือซับเนาะ ก็มีใหม่ก็เลยซับพวกน้ำใหม่หามก็น่าเพิ่นว่า
อืม ยาวอาลาดโอ้ยขาดจ่อยโอ้ยเสียดายดิ
ก็ยังว่าซับสองเทือจั่วจั่ว
อืมโชว์หน่อยค่ะ
ก่อนสีก่อน
โอ้โห สวยหรูปูปีเลย
จั่วจั่วนี่ซับใหม่เพิ่นว่าออกนี่
อืม
เออ มันสิเดอยู่นึงนี่
ซีดซีดโป่งออกจากหน่อยก็ได้นั่น คนเข้าไปไต่โป่งน้ำเด้อ
นี่กินอยู่นี่กูเลย
อืม
ลบออก
สโลกันไป เดี๋ยวเมียนะเออ
เอาไปพก
ซับขาดออกมา
มันจะโดน
มันก็ส่งมือนะมันมันบัง เหือโป่งมันบังมันก็เลยแนมบ่ค่อยเห็น ซับออกมา ส่วนเพิ่น งามอยู่ดอกย่าย อืม เออ
งาม
งามงาม
อยู่ข้าง
โอ้มีสีออกมาแล้ว
เพื่อนสีหัวมันใจพงก็เพื่อนอยู่นี่ เอ้ามันมืดแล้วมันเอาความสะอาดว่าไรมัน
<laughs>
เบิ่งเนี่ยจะไปได้อ่ะ
อืม
หัวยางขาวดีข้างบน
อืม
คนพังเข้าไป โอ้ยยังเครื่องโกงเห็นไหมควร
อืมมันขังถึง
เออเขากับทางข้างใจไม่ได้ไปสอจอย
อืม
อยู่ได้เนาะควร
อืม
คนทั้งนี้พอหัวยางหลายพอสิ เดินยุดเนาะบ่ยุดก็มาเดิมบ่โต
เออพี่น้อง
ขอบถามมึงละเมื่อกันก็
เนี่ยนี่ตาปลาควน
พัก
นี่ตาปลาล้วน
พักก่อน
อันนั้นตาไม่ยีสี ต้นหอมไม่ยีสีเรา
มาน้ำกันละเนาะมันจัง
กับมันมันคู่คนนั่นละพี่น้อง
อืม
อืม
ดึกงามไหม
หัวใหญ่ของเรามีล้วนกุลูกิลิ
มันหัวนี้กลท่านี้ยายสีนะคนก็เหลือก็ตกคางก็เรียกว่ากิ่งมาทางท่านี้มันข่อยแห้งบ่เอาท่านี้นะมันจะค่อยจะกิน
ของมีควรกับบ่ใหญ่ปานใด
อืม